สวัสดีพี่ๆแม่ๆนะครับ วันนี้อยู่กับกล้องช่อง พลายพาโชคช้างชัยภูมินะครับ
ฝ่ายเมืองหงสาวดี
เป็นยุทธหัตถีนะครับที่
ทรงเห็นการผลัดแผ่นดิน
ดอนเจดีย์นะครับจังหวัดสุพรรณนะครับ
การช่วงชิงอำนาจก่อเกิดความวุ่นวาย ช่วงเวลาอย่างนี้กรุงศรีอยุธยาคงอ่อนแอ จึงตรัสสั่งพระมหาอุปราชและแม่ทัพนายกอง
บัดนี้ตะวันเหนือกรุงศรีอยุธยากำลังมีเมฆหมอก กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาสวรรคต โอรสทั้งสอง คงแย่งชิงบัลลังก์ แผ่นดินกรุงศรีต้องวุ่นวาย พระมหาอุปราชา เจ้าจงยาตราทัพไปดูเชิง หากแม้นเกิดการวุ่นวาย ก็จงตีอยุธยาเสียให้แหลกลาน
ขอเดชะฝ่าพระบาท อันราชการครานี้เป็นพระเกียรติแก่ข้ายิ่งนัก แต่โหรหลวงทำนายดวงชะตาข้าพระพุทธเจ้าไว้ว่า กำลังมีพระเคราะห์ อาจรุนแรงถึงชีวิตทีเดียว ขอจงชะลอการเคลื่อนทัพไปก่อนพระพุทธเจ้าข้า
ไอ้ขี้ขลาด เจ้าคงขยาดฝีมือองค์ดำนัก มันช่างน่าช้ำใจนัก มีลูกไม่ได้ดังใจ เหมือนลูกศัตรูที่ต้องคอยห้ามมิให้ออกศึก ข้าละอายต่อข้าราชบริพารและประชาราษฎร์ของข้ายิ่งนัก ที่มีราชบุตรอย่างเจ้า
องค์อุปราชยินสาร แสนอัปประมาณมาดมู นวลพระพักตร์ผ่องเผือก เลือดสลดหมดคล้ำช้ำกมลหมองมัว กลัวพระอาชญา ยอมนอบประนดบทมูล ทูลลาพระบิดาไปประกาศเกณฑ์พล ด้วยมานะของขัตติยชาติ
นี่ก็จะเป็นพี่แดนกับพี่เอกสิทธิ์นะครับอยู่ฝั่งพม่านะครับ
ลุปีมะโรง พุทธศักราช 2135 พระเจ้านันทบุเร จึงมีพระราชบัญชาให้พระมหาอุปราชากรีธาทัพใหญ่ หมายล้างแผ่นดินให้สิ้น วันพุธเดือนห้าขึ้น7 ค่ำ พระมหาอุปราชาเคลื่อนกระแสทัพ ดุจพานป่าทะลักท่วมพ้น มาทางด่านเจดีย์สามองค์ ตรงมากาญจนบุรี ไม่มีใครต่อสู้ ทะลุถึงเมืองสุพรรณบุรี กลับบ้านพนมทวน ปัดดล ความมืดมหัศจรรย์ เวรัมพามหาวายโยกราดเกรี้ยวเวียนวนเป็นกงจักรกระชากกันชิงเสวตฉัตรเบื้องบน หลังคชาธาพระมหาอุปราชา หักทับลง ดังอัศนีบา กระเวนฟาดกระบวนฉัตร พับพ่างกลางมนัส ล้างวิบัติวิบากกรรม ตะเลงตกตะลึง หรือจะถึงประหัตซ้ำ ทะฝืนเสด็จนำ ไพร่ระส่ำ พลระแวง ศึกสองกษัตริย์ครานี้ใหญ่หลวงนัก พระมหาอุปราชาตระหนักพระหฤทัยเป็นอย่างดี สีโศกครอบคลุมกองทัพหนาวจับจิต ผู้หวังพิชิตบ้านพนมทวนไว้เบื้องหลัง มุ่งไปตั้งทัพหลวงที่บ้านตะพังตรู สมเด็จพระนเรศวรทรงจัดกระบวนทัพตามหลักพิชัยสงคราม
นะครับพี่โชคก็จะออกมาแล้วนะครับพี่โชคนะครับ
ด้วยความฮึกเหิม ของเหล่าทหารกล้า มุ่งหมายเผด็จศึกทัพหงสาวดี
พี่โชคอยู่ฝั่งไทยนะครับ พี่โชค
พี่ช้างเอ๋ยถึงคราแล้ว ที่สองดวงใจเราจะผูกไว้เป็นหนึ่งเดียว หากแม้นศึกครั้งนี้เราพ่ายแพ้ ทวยราชจะทุกข์เข็ญ หากเรามีชัย ไพร่ฟ้าจะมีสุขนิรันดร์
เพียงช้างส่งของสมเด็จพระนเรศวรรับรู้เรื่องการศึก พลันอุบัติกฤษณาภินิหารเป็นสุภฤกษ์สุภชัย นภาพางนิมิตตกสี พระบรมสารีริกธาตุ เปล่งปลั่งรัศมี เหนือองค์กษัตริย์แห่ ส่องสว่างโอภาส ทักษิณาวัดเวียน เต็มตาตื้นใจจิตวิญญาณ เกิดพลังฮึกหาญเหิมกล้า เลือดพุ่งพร้อมร้อนราน ข้าศึกถวายแห่ ทรงเปล่งพระบัญชา เดินหน้า ประกาศชัย ณตำบลหนองสาหร่ายณที่ตรงนี้ สมเด็จพระนเรศวรมีบัญชาให้จัดทัพตามตำราพิชัยสงคราม และสมเด็จพระนเรศวรทรงช้างเจ้าพระยาชัยานุภาพ เจ้ารามราคบเป็นกลางช้าง นายมหานุภาพเป็นควาย ส่วนสมเด็จพระเอกาทศรส ทรงช้างเจ้าพระยาปราบไตรจักร หมื่นภักดีสวงเป็นกลางช้าง ขุนศรีคชโคเป็นควาย พร้อมด้วยนายแหวจตุลังคบาท เมื่อจัดทัพแล้ว สมเด็จพระนเรศวรทรงบัญชาให้พระยาศรีไสยนรงค์ออกลาดตระเวนในส่วนหน้า ทัพของพระยาศรีไสยนรงค์ ปะทะกับทัพหน้าของข้าศึก เสียงปืนดังถึงทัพหลวง สมเด็จพระนเรศวรจึงสั่งเคลื่อนทัพทันที
2549
ท่ามกลางการประจันบานอย่างหาญกล้า ช้างส่งทั้งคู่เป็นช้างชนะงากำลังตกมัน จึงวิ่งเตลิดฝ่าม่านฝุ่นที่ตลบจนมัวไปทั่วทิศ ตรงดิ่งเข้าไปสู่กลางสมรภูมิเลือด
3
โดยที่แม่ทัพนายกองของไทยและไพร่พลทหารตามไปไม่ทัน
12ก็ได้
เมื่อฝุ่นจางลง สมเด็จพระนเรศวรก็ทรงตระหนักว่า ได้ตกอยู่ท่ามกลางอุ้งหัตถ์มัจจุราช ยากขัดขืน พลแม่นปืนของพระมหาอุปราชาโอบเรียงเล็งกระชับ แม่ทัพหงสาวดีชูดาบขึ้นสั่งเตรียมยิงทันที เตรียมยิง เสี้ยววิกฤตนั้น แทนที่สมเด็จพระนเรศวรจะหวั่นเกรง กลับใส่ช้างส่ง ตรงไปยังพระมหาอุปราชา พร้อมกับร้องท้ากระทำยุทธหัตถีทันที
เจ้าพี่ จะยืนช้างอยู่ในร่มไม้อยู่ใยเล่า เชิญเสด็จมาทำยุทธหัตถีกันให้เป็นเกียรติยศเถิด กษัตริย์ภายภาคหน้าที่จะชนช้างได้อย่างเรา จะไม่มีแล้ว
พระมหาอุปราชาเมื่อถูกร้องท้าจึงมีทิฏฐิมานะ หมายจะปะทะบารมีให้ปรากฏผลแจ้ง
เรา จะกระทำยุทธหัตถี กับสมเด็จพระนเรศวร ให้สมเกียรติขัตติยะ
ทันใดนั้น พระมหาอุปราชาก็ทรงขับช้างพลายพัทธกร ตรงออกมาชนกับเจ้าพระยาชัยานุภาพ และช้างทรงทั้งคู่ต่างตรงเข้าโถมแทงกันทันที สองโจ สองจู่จ้วง สองขัตติยะสองหอชูเชิดดัง กระลึงกระลอกดู ไวว่อง นักหนา วางขับคด
นี่นะครับพี่โชคนะครับพี่โชค
แข่งคำ เข็นเขี้ยว กลางสนาม คชยุทธระบือระบำ พลายพัทธกร งัดเจ้าพระยาชัยานุภาพเบนจะขวางตู พระมหาอุปราชาได้ที ฟันด้วยพระแสงของเงา สมเด็จพระนเรศวรเบี่ยงพระองค์หลบทัน ถูกแต่ชายพระมาลาบินไป และพระมาลานี้ต่อมา ได้ปรากฏนามในพงศาวดารไทยว่า พระมาลาเบีย ครั้นเจ้าพระยาชัยานุภาพสะบัดหลุด ก็โถมแทงกลับได้ล่าง แต่พลายพัทธกร ก็กระแทกเอาเจ้าพระยาชัยานุภาพถอยร่นจนเท้าไปยันเข้ากับตอพุทรา จึงได้ทีถนัดแบกรุนเอาพลายพัทธกรหันเบนไป ทันใด ด้วยความว่องไว สมเด็จพระนเรศวรทรงจ้วงพระแสงของเงา ฟันพระมหาอุปราชาที่ไหล่ขวา ขาดศพสิ้นพระชนอยู่บนคอช้าง
นะครับก็จบแล้วนะครับ เราถ่ายพูดบางที
เกียรติยศปรากฏล่ากฤษฎาภินิหารอันบดบังมิได้แห่งจอมกษัตริย์ ในศึกยุทธหัตถี จารจารึกพระนาม แห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ให้เห็นช้างด้วยนะ
ผู้ประกาศความเป็นไทยให้กับแผ่นดิน ไว้ตราบกัลปาวสาน
ครับพี่พระโชคของเรานะครับ
ศึกสองกษัตริย์ครานั้น บรรพชนไทย ต่างสละเลือดและเลงชีวิต ดวงวิญญาณที่เวียนวนอยู่ทุกหย่อมหญ้าชโลมเลือด จะได้มีศาสนสถิต จึงพินิจพิจารณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างมหาเจดีย์ณที่ดอน ดินแดนสุพรรณบุรี มีนามว่า ดอนเจดีย์ ในทุกวันนี้ วาระแห่งการรำลึกถึงพระมหาวีรกรรมยุทธหัตถี แห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ บริเวณพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ จังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ต่างพร้อมน้อมสำนึกในคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของแผ่นดิน อันแลกมา ด้วยเลือดเนื้อชีวิต และวิญญาณของบรรพชน อีกทั้งวีระมหากษัตริย์ผู้กล้า และของเราจะตั้งปณิธานมั่น ในอันที่จะเทิดถวายความจงรักภักดี ต่อบูรพมหากษัตริย์ไทย ไปตราบนิจนิรันดร
นะครับก็จบแล้วนะครับ
นี่คือมหาวิกรรมอันยิ่งใหญ่แห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพ่อแม่นะครับ ฝากติดตามช่อง
โอกาสนี้นะคะขอต้อนรับท่านพิริยะฉันทดิลกนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยค่ะ
ช้าง พลายพระโชคนะครับ ช้างชัยภูมินะครับ แล้วจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ท่านมาให้กำลังใจในส่วนของ